เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โห ด้อมส้มมันก็อวยได้นะ มันอวยกันแบบ อวยจนจะอ้วกอ่ะนะ จนจะจนจะอ้วก <laughs> โอ้ยอยากจะฮาก นะ บอกท่านพิธาเก่งที่สุด ไม่แปลกหรอกที่คนจะอิจฉาว่างั้น โอ้ ไอ้ฝ่ายอวยนี่ก็อวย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  นะครับ นะนะพิธาที่ไปบอกอะไรนะ ให้ให้ให้ส่งอีเมลมา ให้จะไป ติดต่อโทรหาท่านทูตอะไรเนี่ย นะครับ เออบอกคนไทยต้องช่วยกัน บอกคนไทยต้องมีน้ำใจ คนไทยมีอะไรก็ช่วยช่วยกันไว้ก่อน นะ แอดมินไปอ่านคอมเมนต์แล้ว โอ้ยอยากจะอ้วกอยากจะฮาก นะครับ มันอวยกันซะแบบ เฮ้ย นี่มันเขาไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้พิธานี่มัน มัน มันหมดสิทธิ์เป็นนายกแล้วอะนะ <laughs> เอ๊ะคือน้ำส้มเนี่ยตอนเนี้ยคือเขาแค่แบบคลั่งมากอะคลั่งพิธามาก อ๋อพิธาต้องได้เป็นนายก โดยปกติแล้วพิธาต้องได้เป็นนายก โอ้ย เขาคลั่งขนาดนั้นนะครับ เขาคลั่งถึงขนาดว่า เขาเรียกนายกท่านนายกพิธา อย่างเงี้ย นะ โอ้โหคลั่งจนแบบ ไม่ไม่ไม่รับรู้ข่าวสารน่ะ ไม่แบบ เออ ไม่อยู่กับความเป็นจริงแล้วอ่ะ เพ้อไปแล้วอ่ะ นะ มีการแบบตั้งให้ในเป็นนายกพิธาเป็นนายกพิธาไปแล้วอ่ะ คิดคิดจะติเป็นจริงเป็นจังว่าเอ้ยนายกพิธานายกพิธาอย่างเงี้ย นะครับ เออคือเขาหลอนน่ะ ไอ้ด้อมส้มนี่เขาเขาหลอนนะ <laughs> โอ้ย นะ นายกคนที่สามสิบ สามสิบเอ็ดว่าอย่างนั้น เออ นะครับ เขาไม่ยุด เขา เขาไม่ เขา เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่อยู่กับความเป็นจริงอ่ะ เนี่ย นะ ไอ้คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ยังจะโดน เรียกหลักฐานเพิ่มอยู่เนี่ย นะจะล้มล้างการปกครองอยู่เนี่ย นะ เออ นะครับ คน โอ้โห คือเขาไม่สนใจข่าวอะไรพวกนี้เขาไม่สนใจหรอกนะครับ เขาจะหาเหตุผลต่างๆนานาว่า อุ้ยนี่แหละนายกพิธานายกคนต่อไป นายก เขายังคิดอยู่แค่เนี้ย นะครับ คือด้อมส้มเขายังคิดอยู่แค่เนี้ยเขาเจอพิธาเขาก็อ้า นายกพิธา เป็นนายกแล้วอ้ เขาไม่สนด้วยเขาไม่รู้ด้วยนะว่านายกเศรษฐาเป็นนายกแล้วตอนนี้ <laughs> เขาไม่คิดว่าเศรษฐาเป็นนายกนะ เออเขายังเพ้อฝันอยู่นะครับยังเพ้อฝันกับพิธาว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับด้อมส้มอ่ะ มันไม่ลืมหูลืมตาจริงๆอืม นะไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกไอ้ด้อมส้มพวกนี้จริงๆครับ เออ มันเพ้อฝันเพ้อเจ้ออยู่เนี่ย นะนายกพิธา จะอ้วกอ่ะ นะ คือจะหาอะไรแก้อ้วกหน่อยได้ไหมคือมันแบบ นะ โอ้โห มีอะไรให้แอดมินแก้อ้วกหน่อยได้ไหมครับ อ่านคอมเมนต์แล้วจะอ้วกมันจะมันสิฮากโอ้ยขอขอว่าภาษาลาวเนี่ยมันสิฮาก มันสิฮากอีหลีครับพี่น้องครับ ยิ่งอ่านคอมเมนต์แล้วยิ่งสิฮากใหญ่สิฮากสิฮาก เออ มาหาว่าอิจฉาอีกโอ้โหตายตาย นะไปหาว่าเขาอิจฉาอีกโอ้ยไปหาว่านะอิจฉาเลยสิเก่งไม่เท่าพิธาโอ้ โอ้ย จักจักสิพูดแนวใดหรอกครับเออมันหาบอกอุ้ยเนี่ยอิจฉาพิธาสินะ โอ้ยด้อมส้มนี่มันเพ้อใหญ่มันเพ้อหนักนะ โอ้ย